KONDOsan.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในบ้านหลังเล็กๆในป่าใหญ่มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ฮอนกิพอนกิและมินกิพวกมันอยู่กับแม่ฮอนกิขี้เกียจมากพอนกิไม่กังวลเรื่องใดทำตัวง่ายๆและมินกิตัวเล็กที่สุดฉลาดคิดก่อนทำเป็นหมูกล้าหาญเขาทำตัวเหมือนเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาแม่ของพวกเขาจะให้มินกิแก้ปัญหาเสมอคนอื่นแทบไม่ต้องขยับตัวด้วยซ้ำแม้ว่าที่จริงแล้วทั้งสามจะแตกต่างกันมากแต่พวกเขาก็รักกันมาก
<laughs>
ในช่วงเวลาว่างหลังจากนอนหลับและกินพวกเขาจะเล่นซ่อนแอบกันในป่าเสมอ
1 2 3 4 5
ฮอนกิและพอนกิแอบหลังตรงจุดที่เขาซ่อนตัวทุกครั้งและมินกิก็จะหาเจอทุกครั้งปลุกพี่ๆและจับพวกเขามินกิไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับพี่ชายในแบบที่พวกเขาเป็น
เด็กๆ อย่าไปเล่นกันไกลนักนะ เธอรู้ดีในป่ามันอันตราย มีแต่หมาป่าหิวโซ
ฮอนกิและพอนกิคาดว่าแม่ของเขาจะทำทุกอย่างให้แต่ว่ามินกิช่วยแม่ของเขาอยู่เสมอวันหนึ่งเขาขอแม่ออกไปด้วย
แม่เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ มีแต่เราที่เอาฟืนกลับมาจากป่าตลอดเลยอะแม่ยังเหนื่อยทำอาหารให้ทุกวันอีกด้วยอะผมว่าพี่ชายผมและผมอะควรไปและเราอะควรที่จะดูแลตัวเองกันได้แล้ว
อย่าไร้สาระนะมินกิ ลูกเป็นลูกแม่ทั้งหมด แม่ชินแล้วล่ะ
แน่นอนแม่ แต่พี่ผมอะควรหัดมีความรับผิดชอบบ้างอะนะ มันดีกับพวกเขาด้วยอะฮะ แม่ว่ายังไงอะ
แม่ว่าลูกน่ะพูดถูกมินกิ ไปคุยกับพี่ลูกพรุ่งนี้ แล้วเริ่มทำความคิดนี้กันเลย แม่ต้องเก็บเงินให้ลูกสักหน่อยแล้วล่ะ แม่จะแบ่งออกเป็น3ส่วนและให้มันกับลูก ทุกคนควรสร้างบ้านของตัวเองแล้วมาดูกันนะ
ถึงแม้ว่าพี่ของมินกิจะตกใจในความคิดของแม่ลูกหมูทั้งสามตัวก็ยอมเก็บกระเป๋าและออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นเพื่อเริ่มชีวิตใหม่พวกเขาตื่นเต้นมากพวกเขาแยกกับแม่ที่ประตู
แม่ผมขอโทษที่ทำให้หงุดหงิดเพราะทำตัวขี้เกียจตลอดเวลาแล้วเจอกันนะครับ
หืม อืม <chuckles>
แม่ผมไม่ฟังอะไรที่แม่สอนเลย ผมทำแม่โกรธ
หืม
ผมขอโทษยกโทษให้ผมด้วยจากนี้ผมจะจำทุกอย่างที่แม่บอกผมลาก่อน
อืม อืม <chuckles>
แม่ อย่าเสียใจที่ผมจากไปเลยนะ
หืม
หลังจากสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะมารับแม่นะครับ ดูแลตัวเองด้วยละแม่
อืมอ่ะ
แม่ของพวกเขาเป็นห่วงว่าเรื่องไม่ดีจะเกิดกับลูกในป่า
ดูแลตัวเองด้วยเด็กๆ บอกแม่ว่าเป็นยังไงบ้าง และให้ระวังหมาป่าเจ้าเล่ห์ด้วยนะ
ลูกหมูสามตัวเดินสักพัก ในที่สุดก็ตัดสินใจเลือกที่สร้างบ้านของพวกเขา มันอยู่ไกลจากบ้านเขาพอสมควร มินกิเป็นคนที่อยากให้เป็นแบบนี้ เขาไม่เชื่อใจพี่ชาย เขาคิดว่าพวกเขาควรเรียนรู้การดูแลตัวเอง และไม่วิ่งกลับไปหาแม่ทันทีที่เผชิญหน้ากับปัญหา ฮอนกิเป็นคนแรกที่เจอตำแหน่งสำหรับบ้านของเขา เพราะเขาขี้เกียจนั่นเอง เขาเลือกตัวเลือกที่ง่ายที่สุด
ฉันจะทำบ้านจากฟางก็แล้วกัน แล้วก็จะทำเตียงจากฟางด้วย มันจะสวยแล้วก็อุ่นถึงจะผ่านฤดูหนาวก็ตามนะ ฉันไม่ต้องทำงานหนักมากนัก แล้วก็ยังเหลือเงินเก็บด้วย เพราะว่ามันถูกแล้วก็ง่ายที่จะสร้างบ้านด้วยฟางอ่ะ
พอนกิเกือบจะเหมือนกันเลย
ฉันจะสร้างบ้านจากไม้ ฉันจะทาสีสวยๆด้วย มันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ถ้าฉันเช่าห้องเอา ฉันก็ไม่ต้องทำงานด้วยซ้ำน่ะ ฉันคิดว่าง่ายถ้าจะสร้างบ้านจากไม้นะ
พี่บ้าไปแล้วเหรอ จะสร้างบ้านด้วยฟางกับไม้ได้ยังไงกัน พี่สองคนเลือกตัวเลือกที่ง่ายที่สุดอีกแล้วอ่ะ ถ้าฉันเป็นพี่ฉันจะกลับไปคิดใหม่ ดูแลตัวเองเถอะนะไอ้ตัวเล็กเอ้ย
แล้วนี่มาบอกเราว่าต้องทำยังไงเจ้าหมูตัวสั้นเอ้ย <laughs>
ลูกหมูสามตัวกำลังสร้างบ้านของพวกเขาให้อยู่ใกล้ๆกัน ฮอนกิสร้างบ้านด้วยฟางเสร็จใน1 วัน เขาถึงกับเริ่มทิ้งตัวนอนบนเตียงฟางของเขา และพอนกิสร้างบ้านซอมซ่อ1 วันด้วยไม้ที่เขาซื้อมา
โอ้ บ้านหลังแค่นี้ก็มากไปสำหรับฉันแล้ว ขอแค่มีหลังคาคลุมหัวก็พอ ฉันไม่สนอย่างอื่นหรอก
มินกิกำลังสร้างบ้านของเขาด้วยอิฐ ขั้นแรกเขาแบกอิฐมา และจากนั้นก็ขุดฐานขนาดใหญ่ แล้วอีก 2-3 วันต่อมา เขาก็สร้างบ้านที่ยอดเยี่ยม มีห้อง4 ห้องและมีเตาไฟ สร้างด้วยอิฐและโบกปูน
ฉันจะไปตักน้ำแล้วก็ผ่าฟืนให้คนแก่และดูแลสวนให้เขา ฉันจะไปตลาดให้กับเขาด้วย แบบเนี้ยฉันก็ทำตัวมีประโยชน์กับทุกคน และฉันแน่ใจว่าเขาจะให้อาหารแล้วก็ให้ค่าจ้างแก่ฉันด้วย
ไม่นานนัก เจ้าหมาป่าอันตรายในป่าก็ได้กลิ่นลูกหมูสามตัว แรกเลยมันเดินไปที่ประตูบ้านของฮอนกิ
เพื่อนบ้านฉันเป็นเพื่อนบ้านนายยินดีต้อนรับ ให้ฉันเข้าไปได้ไหมจะได้พบกันน่ะ ฉันอยู่ใกล้ๆนี่เองนะ
ต้องเป็นเสียงของหมาป่าที่แม่เตือนเราแน่เลยอ่ะเท่าที่ฉันรู้ไม่มีเพื่อนบ้านแถวนี้เลยนี่นาฉันรู้ว่านายเป็นใครนายมันหมาป่าชั่วร้ายฉันไม่เปิดประตูให้หรอก
หมาป่าโมโหมากทีเดียว
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะลมหายใจฉันรุนแรงมากฉันจะสูดลมหายใจพองลมและเป่าบ้านนายให้ปลิวไปเลย
ไม่บ้านฉันแข็งแรงนายทำลายมันไม่ได้หรอก
หมาป่าก้าวถอยหลังหายใจลึกๆหายใจเข้าหายใจออกเป่าใส่บ้านด้วยแรงทั้งหมด
โอ้
บ้านจากฟางกระจายหมดไม่เหลือดีฮอนกิตั้งหน้าหนีและวิ่งตรงไปที่บ้านของพอนกิ
เอ้ย เอ้ย มินกิหมาป่ามาที่ประตูฉันแล้วก็พังบ้านฉันแล้วอ่ะแล้วฉันวิ่งมาหานายอ่ะฉันคิดว่าเขาจะไปหาพรกิแล้วอ่ะเร็วเข้าปิดประตูไม่อ่ะต้องโทรหาเขาแล้วบอกให้เขารู้เดี๋ยวนี้ ฮัลโหลพรกิออกมาจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้เลยนะหมาป่ากำลังไปหาพี่
ฮัลโหลเมงกินั่นนายเหรอ อาฮะดูสิทำไมนายวุ่นวายจังเลยบ้านฉันน่ะมั่นคงเขาไม่มีทางเข้ามาได้หรอก
ที่จริงหมาป่าไม่ได้ตั้งใจกับพอนกิมันมุ่งหน้าไปที่บ้านของพอนกิ
ยูฮูมีใครอยู่ไหมเจ้าหมูน้อย ฉันมีของขวัญเล็กน้อยจากพี่ของนายมา เปิดประตูให้ฉันเข้าไปนั่งคุยด้วยหน่อยเด้เขาไม่เสียเวลานอนมาหาของขวัญหรอกหน้าและอีกอย่างเนี่ยน้องฉันโทรมาบอกฉันแล้วว่านายกำลังมาเจ้าหมาป่าโง่ฉันไม่เปิดประตูให้นายหรอกไปจากที่นี่เลยไป งั้นนายจะไม่เปิดเหรอโอเคได้ ลมหายใจฉันรุนแรงมาก ฉันจะหายใจเข้าหายใจออกและเป่าบ้านนายให้ปลิวไปเลย
ไม่มีคำเตือนทุกอย่างก็ไม่เหลือ หมาป่าตัวร้ายเตะบ้านไม่กี่ครั้งแล้วก็สูดลมหายใจเป่าจนบ้านซอมซ่อพังไม่เหลือชิ้นดี
โอ้โอ้
พอนกิวิ่งหนีหมาป่าไปและไปที่บ้านของมินกิ
อุ้ย โอ้ยโอ้ยไปแล้วโอ้ย เร็วเปิดประตูมินกิหมาป่ากำลังจะจับฉันน่ะเปิดเร็วหน่อยสิ
มินกิรับพี่คนที่สองเข้ามาในบ้านของเขาทั้งสามตัวตัวสั่นเพราะความกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่น้องสามตัวนั่งลงและเริ่มคิด
เฮ้ย
ฉันว่าตานานแล้วนะมินกิมันมาที่นี่แน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย ใช่ฉันคิดเหมือนกันน่ะเราต้องหาทางช่วยตัวเองจากหมาป่านี่ให้รอดให้ได้นะยังไงอะ
หมูสามตัววางแผนอย่างรวดเร็ว
นี่แล้วจะทำยังไงดีอะฮะ
โอ้โอ้
แล้วเริ่มรอหมาป่า
เอาไงดีอะฮะ
นั่นสินะ
เมื่อหมาป่ามาถึงบ้านของมินกิมันตะโกนเรียก
ฉันรู้ว่านายสามคนอยู่ในนั้นนะ ออกมาดีๆหรือว่าจะให้ฉันหายใจเข้าหายใจออกและเป่าบ้านนี้ให้พังไปเลยล่ะ
เอาเลยนายรออะไรอยู่ล่ะฮะพังเลยถ้าทำได้อะ หันหลังกลับไปแล้วอย่ามายุ่งกับเรานะ
หมาป่าโกรธเริ่มเตะที่ประตูและกำแพง ที่ประตูนี้มีกลอน3 อันแต่หมูสามตัวมองหน้ากันด้วยความกลัวและมันกอดกันจนแน่นในขณะที่มองประตู หมาป่าเตะ หายใจเข้าและเป่าแต่มันทำลายบ้านของมินกิไม่ได้ อยู่ๆความคิดก็ผุดขึ้นมาในหัวของมัน มันจะเข้าบ้านทางปล่องไฟ มันไปที่หลังคาโดยวางบันไดกับตัวบ้าน มันบีบตัวเองเข้าไปในปล่องไฟและทิ้งตัวลงไป หมูสามตัวกำลังรอเวลานี้ในทันทีพวกมันก็จุดไฟในเตาผิงและเริ่มเฝ้าดูเพราะหมาป่าไม่เห็นควันจากปล่องไฟก่อนมันไม่คิดถึงไฟเลย มันตกลงอย่างรวดเร็วพุ่งลงจากปล่องไฟจนตัวไหม้เพราะไฟ
โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้
รวดเร็วเหมือนจรวดมันรีบปีนกลับขึ้นปล่องไฟด้วยความเจ็บปวด
ร้อน ร้อนอ๋อ โอ้ช่วยด้วยฉันไหม้แล้วโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันไหม้แล้วโอ้ช่วยด้วย <laughs>
<laughs> ในที่สุดเรื่องหมาป่าก็จบแล้วรับรองว่ามันจะไม่กลับมาตอนเนี้ยก็ได้เวลาไปรับแม่เรากันแล้วล่ะนะ บ้านฉันน่ะค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีห้องให้แต่ละคนอีกด้วยฉันคิดถึงแม่มากเลยว่าแต่พวกพี่ล่ะฉันเหรอฉันจะไม่ขี้เกียจอีกแล้วล่ะนะจากนี้ไปเนี่ยฉันจะจัดการเรื่องซื้อของเองก็แล้วกัน
ฉันก็คิดถึงแม่มากเหมือนกัน และจากนี้ไปฉันจะทำสวน ฉันจะปลูกผลไม้ แล้วก็ผักด้วยเพื่อช่วยแม่ของพวกเราให้สบายขึ้น
ใช่เราทั้งหมดต้องช่วยแม่ทำงานบ้านแล้วก็ทำให้แม่สบายขึ้นนะและเราก็ยังสามารถที่จะช่วยเพื่อนบ้านบางคนได้อีกด้วยล่ะ
จากนั้นฮอนกิและพอนกิก็เปลี่ยนไปมากทุกคนเริ่มมองมินกิคนฉลาดดีขึ้นด้วยตอนจบที่แสนวิเศษพวกเขารับแม่มาอยู่กับพวกเขาด้วยและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป